สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับรายการ Doctor โฟร์ ดับเบิลยู ซี เจ ที พี ครับผม วันนี้นะ ผมก็จะมาจะผมก็จะฉลอง ยอด ยอดวิวเท่าไหร่วะ ห้าสิบ subscribe โอ้โหโคตรดีใจเลยนะผมนะ เกิดมาโคตรดีใจเลยนะผมนะไม่เชื่อก็ไปดูเลยนะผม นะ ที่ผมมีนี่เนี่ยเพราะว่ามันผมอัปเดตนะผม นะ ดูห้าสิบ subscribe แล้วโอ้โคตรดีใจเลย โคตรดีใจเลยนะผมนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมา เอ่อ มาให้ดูไอ้ตัวที่แบบไวรัส Steam นะผม นะคุณก็ไปที่ Play Store นะผม แล้วพิมพ์ว่า S H O U ประมาณนี้นะผมนะก็ไปแล้วคุณก็จะเจอแบบนี้ เด้อครับนะให้คุณกดเปิดเข้าไปเลย อืมนะผม กดแป๊บนึง ผมขอกดออกจากระบบก่อนนะผมเผื่อ เผื่อบางคนแบบเข้ามาแล้วอ่ะ เออนะผมนะแบบนี้ผมนะถ้าใครมี Facebook ก็ อ่าล็อกอินด้วย Facebook ผมนะอันนี้ผมออกจากระบบนะผมนะเพื่อแบบบางคนอาจจะยังไม่รู้นะผมว่าล็อกอินไงผมแต่ผมลบ Facebook ไปแล้วนะผมนะผมก็เลยลงชื่อใช้ด้วยอีเมล ประมาณนี้ผม อืม อืมผมนะขอออกก่อน ผม นะผมถ้าใครลบ Facebook แล้วหรือว่าไม่มี Facebook เนี่ยถ้าผมให้คุณกดไปให้คุณกดไปที่เพิ่มเติมแล้วผมแล้วก็ไปที่ลงชื่อใช้ด้วย Google ประมาณนี้ผม เดี๋ยวผมนะมันก็จะมีประมาณนี้ คุณก็ไปที่ของคุณเลยนะผมนะอันนี้ผมสมัครแล้วแหละ นะผมถ้าใครอยากเจอผมเนี่ยก็ในนี้แหละนะในนี้เลย ผมว่าการไลฟ์เนี่ยทำไงอะผมนะให้คุณกดไปที่ไอ้ตรงออกอากาศเนี่ยข้างล่างเนี่ยเออแล้วผมเข้าไปเลยนะผมนะ แล้วถ้าคุณจะเลือกเกมอะไรเนี่ยให้คุณกดไอ้นี่ไอ้ตรงรูปเกมเนี่ยผมกดเข้าไปเลยแล้วผมนะแล้วมันก็จะให้ดู แอปหลายแอปต่างๆนานามากมายไอ้กองอะไรประมาณนั้นแหละผมนะแล้วก็ว่าไปนะผม ไอ้นี่เนี่ยก็ให้คุณตั้งชื่อนะผมตั้งชื่อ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 นะผมตั้งชื่อ ตั้งชื่อเลย ตั้งชื่ออะไรวะนะผมนะคุณนึกว่า นะ คุณพิมพ์อะไรก็ได้แหละนะผมนะผมขอ M C P E เอาบ้า เอ็ม ซี พี อี ที ไทยก็แล้วกันนะผมแค่นี้แหละ ผมแต่ว่า ตอนนี้ เอ ซี อาร์ กำลังอัดอยู่นะผม กดออกอากาศแม่มเลย อันนี้ก็ผมนะ มันก็ กำลังแบบ อัดนะผมนะถ้าเผื่อคุณอยากกด อ่ะอันอันนี้มันไลฟ์แล้วแหละมันไลฟ์แล้วแหละนะผมมันมันมันไลฟ์แล้วนะผมแต่คุณก็เข้าเกมอะไรก็ได้อืม พอคุณแบบ แล้วทีเนี้ย คนเราก็รอให้คุณเข้าเกมอะไรประมาณนี้แหละ ผม ถ้า ถ้าเผื่อคุณอัดเกมเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกดไปตรงเนี้ยผม นะตรงรูป stop ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะผมกด กดเข้าไปแม่งเลย กดแม่งเลย นี่ครับผม มันก็จะไลฟ์สดแล้วนะผม สำหรับที่ใครอยากดูผม live stream เนี่ยก็เข้าไปดูในนี้ได้ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คอมเมนต์อยากสมัครคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ